สวัสดีครับพี่น้องครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติ ที่ทำการนะที่ทำการอุทยานแห่งชาติขุนแจ นะครับ เป็นเขตรอยต่อระหว่างเชียงใหม่กับเชียงรายนะครับ อยู่อำเภอเวียงป่าเป้า นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูบรรยากาศโดยรอบ นะครับ โอ้เรามาถึงวันนี้ฝนลงมาต้อนรับดีมากเลย นะครับ อันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดฮะอันนี้ทำเป็นคลิปเพราะว่าสัญญาณไม่มีนะฮะตอนนี้ โอเค เดี๋ยวพาไปดู บรรยากาศโดยรอบตื่นเต้นมากพี่น้องครับ เจอมะขามป้อม ดกมาก ดกจริงๆ เดี๋ยวพาไปดู นี่ผมเดิน เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ เราจะไปบุก นะครับ โอ้โหแบบบรรยากาศดีมากเลยอะหลังฝนตกนี่ฮะเขาจะมีต้นเล็กต้นน้อย ซึ่งเป็นลูกของต้นแม่ต้นนี้ นะครับ นี่เดี๋ยวพามาดู ชึบนี่ โอ้โหพี่น้องครับ ดกอลังการ ต้องบอกว่าดกอลังการนี่อ่ะ ผมให้ดู ข้างหลังผมก่อน ต้องร้องโอ้โห ดกอะไรขนาดนี้ เห็นไหมครับ ดกมากมายจริงๆอ่ะ นี่ นะนี่ ดูสิ พี่น้อง โอ้โห แบบ ดกจริงเดี๋ยวนะ ผมสวิตช์กล้องตัวนี้ได้ไหม ดังนั้นก็ไปแบบนี้ อ่ะเดินไปดูอีกต้นเดียวนี่ฮะมีต้นเล็กๆเกิดขึ้นเห็นไหมฮะ ต้นเล็กๆก็เกิดจากลูกที่หล่นลงมานะฮะเขาก็จะปลูกตัวเองแบบนี้ต้นแม่ก็จะเป็นต้นใหญ่ๆนะครับ สะใจ สะใจจริงๆเจอมะขามป้อมเดี๋ยวพาไปดู อีกต้นหนึ่ง มีลูกหล่นเต็มเลย นะ แต่ ยังไม่แก่ นะครับ นี่จะพามาดูโอ้ดกดกมากดกมาก ดกอลังการ ดกสุดๆ นี่เดี๋ยวมาดู พอดีมันสวิตช์กล้องหน้าไม่ได้แล้วให้ดูแบบนี้แล้วกัน อ้าวมา นี่นะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหม นี่เอากิ่งล่างๆเอากิ่งล่างๆพี่น้องครับดูกันนะเอง โอ้โห โอ้ดกดกจริงๆดกมากๆดูสิครับ นะดูข้างบน เห็นไหมฮะ โอ้โห ดก ดกสุดๆเลย นะครับ นี่ เห็นไหมครับ โอ้โห
ไม่ยังไงเนาะยังไง
พี่น้องครับนี่คือ มะขามป้อม ที่อุทยานแห่งชาติขุนแจ นะครับ สุดยอด